ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบเกม ragnarok Landverse Server ไทยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีที่แล้วเนี่ย ragnarok Landverse เนี่ยได้ทำการเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ global ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับอ่าแต่ในรอบนี้ครับมาเป็นในเซิร์ฟเวอร์ไทยครับ ใครที่ได้ลองเล่นในเมื่อปีที่แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าเราอาจจะต้องมุด วี พี เอ็น ไปเล่นนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดอาการหน่วงหรือว่า lag ได้ครับ แต่ในรอบนี้ครับจะเป็นของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเองเลยครับ เรียกว่าน่าจะเล่นกันได้อย่างลื่นๆสบายครับ แล้วระบบจะยังเหมือนกับ Landverse อยู่ไหม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นครับ UGPHONE แอปพลิเคชันจำลองมือถือบนระบบคลาวด์ทำให้เราสามารถเล่นเกมมือถือปล่อยบอทฟาร์ม auto ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเปิดจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์อีกต่อไปแล้ว หรือจะปิดเครื่องไปเลยก็ได้ สามารถออกจากเกมมาดู YouTube ดูหนังฟังเพลงไปได้เลยครับ โดยที่ตัวเกมมันก็ยังทำงานให้เราอยู่ครับ เพียงแค่เกมที่เพื่อนๆเล่นนั้นมีระบบฟาร์ม auto ให้ในเกมครับ เริ่มต้นเช่าจอบอทเกมเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้นครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ หรือว่าสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับเกมฟรีครับ สี่ร้อยแปดสิบแปด เกม เกมสามารถไปทดลองเช่าจอได้ฟรีๆเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมก่อนเข้าเรื่องระบบเกมนะครับ ตอนนี้มี สอง ส่วนที่สำคัญนะครับ อย่างแรกครับก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้าครับเพื่อรับของรางวัลนะครับ อันนี้เพื่อนๆอย่ามาลืมทำนะครับ ก็จะได้ไอเทมมากมายนะครับ ตามยอดลงทะเบียนนะครับที่พวกเราทำได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ ซึ่งเราผ่านขั้นแรกมาแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาช่วยกันลงทะเบียนนะครับผมส่วนกิจกรรมที่สองครับ อันนี้ต้องรีบทำกว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเหมือนกันครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ ห้าถึงหก วันเท่านั้นก็จะหมดแล้ว กิจกรรมนี้กิจกรรม AirDrop นะครับ AirDrop ก็คือการที่เราทำภารกิจแล้วเราได้ลุ้นรับของรางวัลครับ แล้วภารกิจทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็แค่จอยเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ของเกมหรือว่ากดติดตามเพจของทางเกมครับ ลิงก์ AirDrop นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆแนะนำว่าให้รีบเข้ามาทำเลยนะครับ ใกล้จะหมดเขตแล้วครับ แล้วรางวัลจะได้อะไรบ้างนะครับ จะมีรางวัลตามอันดับกับรางวัลที่สุ่มครับ รางวัลที่ตามอันดับเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับจะได้เป็นคีย์บอร์ด Razer ครับ อันดับที่ สอง จะได้หูฟังไร้สาย Razer ครับ อันดับที่ สาม จะได้เมาส์ไร้สาย Razer ครับ และก็ผู้เข้าร่วมนะครับจะสุ่ม ห้าสิบ รางวัลครับ ก็จะได้เป็นบอทฟรี เจ็ด วันในเกมไปเลย แล้วก็พวกคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณ job นะครับจำนวน สิบ อันครับโอเค เรามาดูระบบของเกมกันบ้างครับ แล้วต่างจากเซิร์ฟเวอร์ global ไหมก็ต้องอิงเหมือนเดิมครับ ยังคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำเผื่อมือใหม่อยากลองเล่นไปด้วยนะครับ ระบบแรกครับ Ragnarok Landverse นะครับ จะมีบอทครับ แต่บอทในส่วนนี้อาจจะต้องเช่าซื้อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมบางกิจกรรมที่เขาจะมีการแจกบอทนะครับ การบอทก็เหมือนกับว่ามัน auto farm ตี monster ให้เราได้เลยนะครับ ต่อมาครับ monster ในเกมนะครับจะไม่ drop เป็นไอเทมนะครับ เวอร์ชันนี้ monster จะ drop เป็นกล่องครับ แล้วเราก็เอากล่องไปเปิดครับ เรื่องต่อมาครับ ระบบ Stamina ครับ Stamina ก็คือค่าพลังงานครับ ใช้ในส่วนไหนบ้าง เริ่มต้นนะครับ ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีหรือว่าเข้ามาเล่นฟรีเนี่ย จะได้ Stamina คนละ หนึ่ง ร้อย หน่วยต่อวันครับอ่ามันจะรีทุกวันนะ stamina ก็จะใช้ในการเปิดกล่องครับที่ drop จาก monster เนาะอีกส่วนหนึ่งที่นำไปใช้ได้ก็คือการขุดแร่ครับอ่าเกมนี้จะมีการขุดแร่ด้วยครับก็ต่อมาเลยครับกับระบบการขุดแร่ของเกม Ragnarok Landverse ครับและการตีบวกของเวอร์ชันนี้นะครับจะใช้แร่ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Adamantite ครับ Adamantite เนี่ยก็จะเป็นแร่ที่ได้จากการขุดเท่านั้น หรือว่าได้จาก quest รายวันใน สอง ส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแร่ในเกมจะมีจำกัดนะครับต่อวันที่เราจะหาได้ หรือว่าทรัพยากรเนี่ยมันจะเฟ้อช้านะครับสำหรับ ro Landverse เนาะนอกจากการตีบวกแล้วยังมีระบบ Tier Up ครับ Tier Up เนี่ยก็คือการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเหมือนคล้ายๆ แบบข้ามขีดจำกัดหรือว่า Awakening ในเกมอื่นๆนะครับอ่าก็จะทำให้อาวุธของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับต่อมาครับจะมี quest board รายวันนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าช่วงเลเวลเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ห้าสิบ ขึ้นไปครับ quest รายวันเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้แร่ Adamantite นะครับเป็นผลตอบแทนเป็นรางวัลนะครับต่อมาครับการเทรดเงินในเกมครับเงินของ Ragnarok นะครับจะชื่อว่าเซนีครับเวลาเราเทรดกันจะเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ได้นะตอนนี้นะครับแต่อนาคตไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับระบบที่ดินครับ Land House System ครับผมเป็นระบบบ้านครับเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้นะครับโดยการซื้อเนาะหรือว่าจะเช่าก็ได้นะครับเมื่อเรามีบ้านนะครับเราสามารถกดนอนเพื่อพักผ่อนเพิ่ม stamina ต่อวันได้ครับได้ทุกวันนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคนที่มีบ้านนะครับจะได้ stamina สามร้อย หน่วยนะครับต่อวัน แล้วที่ดินบ้านเนี่ยก็สามารถปล่อยเช่าให้กับคนอื่นได้ด้วยครับรวมถึงเวลาเราเปิดคลังนะครับปกติเราคุยกับคาฟ้าเนี่ยเราจะเสียเงินเปิดคลังใช่ไหมครับแต่ในบ้านครับจะมีการเปิดคลังแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมครับเปิดได้ฟรีตลอดเวลาครับแล้วก็นอกจากนั้นครับเราสามารถเข้าบ้านไปทำการ buff ได้ฟรีทุกวันครับเรียกว่าได้ buff status เยอะมากครับแล้วก็จะมีจำนวนจำกัดต่อวันนะแถม buff status ต่างๆเนี่ยเมื่อเราตายนะครับ buff จะไม่หายด้วยนะและจุดสำคัญครับสามารถกด warp กลับบ้านที่สมุดได้ตลอดเวลาครับมันจะมีสมุด item มาให้เราครับสามารถ warp กลับบ้านได้ ไม่ว่าเราจะฟาร์มอยู่ map ไหนนะครับอ่าหรือว่ายาเราหมดเนี้ยเราอยากจะเติมของใช่ไหมครับเราสามารถ warp กลับบ้านไปได้เลยนะครับแล้วในบ้านเองเนี่ยก็สามารถ warp ออกมาหรือว่า warp ไปเมืองอื่นได้ด้วยนะและที่สำคัญสามารถ warp กลับมาจุดฟาร์มได้ด้วยนะครับอันนี้อารมณ์คล้ายๆการเปิด warp ของพระหน่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีสิทธิประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายครับสำหรับคนที่มีบ้านหรือว่าที่ดินเป็นของตัวเองนะครับระบบ gear score ครับ gear score ก็คือค่าพลังของตัวเราครับใช้ในการเปลี่ยนอาชีพหรือว่าการเข้าไป dungeon map ระดับสูงๆนะครับบาง map เนี่ยจะมีการคัดค่าพลังนะครับระบบสมุดคอลเลกชันครับสามารถสะสมของการ์ดคอลเลกชันต่างๆนะครับเพื่อเพิ่ม status หรือว่าความแข็งแกร่งให้กับเราได้ครับระบบสัตว์เลี้ยงครับจะต่างจาก Ragnarok ทั่วไปครับในรอบนี้สัตว์เลี้ยงก็จะมีการบวก status และก็เป็น R ของเวอร์ชันนี้โดยตรงเนาะในการบวก status ต่างๆ จะไม่เหมือนของ Ragnarok ทั่วไปนะครับระบบ skill Limit Break ครับในแต่ละสายอาชีพครับบาง skill เนี่ยจะไม่สามารถอัพด้วย skill point job ได้ครับจะต้องใช้ตำรา skill Limit Break ครับเพื่อปลดล็อกขั้นได้ครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับที่จะทำให้ skill ของเราเนี่ยเก่งขึ้น แต่จะต้องใช้ไอเทมในการปลด limit ครับ ต่อไปครับ Universal Exchange ตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็นระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีอยู่ตามเมืองต่างๆนะครับ อย่าง Prontera พายอนอะไรพวกนี้เนาะ เมื่อเราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เขาจะมีฟังก์ชันใหม่ๆ ระบบใหม่ๆ ที่ไม่เหมือน Ragnarok ในเวอร์ชันอื่นครับ จะอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Collection ก็สามารถสะสมได้จากตรงนี้ครับ Hidden Square โหมดเก็บเลเวลใน dungeon เขาวงกตครับ ให้เราเข้าไปเก็บเลเวลในนั้นขึ้นไวครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี สูงครับ แต่ข้อเสียในโหมด Hidden Square ก็คือใน dungeon นี้จะไม่ drop ของ drop กล่องนะครับ และก็จะเป็น map ฟรี พี เค อีกด้วย สามารถฆ่ากันได้สู้กับผู้อื่นในนี้ได้เลยครับ ต่อมาระบบ Hybrid พี เค ครับ ก็คือการที่ในเกมเนี่ยจะมีบาง map นะครับที่เป็น map พี เค โดยเฉพาะ map หลังๆ หรือว่า map เลเวลสูงๆครับ รวมถึงใน dungeon ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น map พี เค ทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้นอกจากเราจะต้องต่อสู้กับ monster แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องต่อสู้กับคนด้วยนะครับ แต่ว่าใน map เลเวลน้อยๆจะยังไม่ พี เค นะครับ จะเป็น map เลเวลสูงๆเนาะ และก็ map ที่มีการขุดเหมืองแร่ได้เนี่ย อันนี้จะเป็น map พี เค นะครับเพื่อนๆ ระบบการโยน war เพียงเราโยน war ใส่กิลอื่นหรือว่ากิลที่เราอลินะครับ ก็สามารถเปิด war กันได้ทั้งกิลเลยครับ โดยจะมีการเป็นพันธมิตรหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปครับ อันนี้ก็เรียกว่าใส่กันไม่ยั้งครับ ไอเทมบางชนิดในเกมนะครับสามารถเอาไปทำ เอ็น เอฟ ที ได้ครับ และซื้อขายผ่านตลาดกลางครับ ก็จะได้เป็นเหรียญไอออนของเกมครับ เมื่อเราได้เหรียญไอออนแล้วเนี่ยเราก็สามารถ earn แลกเป็นเงินสดออกมาได้ครับ ปกติ Ragnarok นะครับจะขายของให้กับผู้เล่นอื่นใช่ไหมครับ เดลกันอะไรเงี้ยไอ้ระบบตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที นี่นะครับป้องกันการ เอ บี ซี ได้ นอกจากนั้นยังป้องกันการโกงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมือนกับการที่เราวางตลาดกลางในเกมครับ แต่ว่าเป็นเงินจริงครับ ก็เป็นนามสกุลเหรียญดิจิตอลนั่นแหละที่เราสามารถเบิกเป็นเงินจริงได้ครับ โดยผ่านตัวเกมเนาะ โดยตัวเกมเนี่ยก็อาจจะมีค่าภาษีอะไรบ้างนะครับ อะไรประมาณนั้นครับ อันนี้ผมก็อธิบายระบบ เอ็น เอฟ ที ไปด้วยเนาะว่าความปลอดภัยมันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเกมเปิดวันไหนใช่ไหมครับ เขาได้ทำการเลื่อนนะครับ ทีแรกจะเปิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนนี้นะครับ แต่ข่าวใหม่ที่เพจเขาได้ประกาศเลื่อนนะครับกำหนดการครั้งต่อไปนะครับ จะเปิด closed beta หรือว่าเปิดทดลองเล่นนะครับในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะทดลองเล่นนะครับ closed beta ก็คือการเปิดทดลองเล่นนะครับ ยังไม่ได้เปิดจริงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทางเกมเนี่ยเขาจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่ากำหนดการล่าสุดก็คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับในวันแรกๆ ผมจะ stream เกมนี้ด้วยนะครับสำหรับ Ragnarok Landverse ครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลสำหรับเกม Ragnarok Landverse Server ไทยครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ วันนี้แอดไปก่อนครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับชุบชับ